สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมมาร์คเบเกอร์เกมเมอร์กับเกม Ragnarok Origin นะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าสำหรับสายอาชีพ High Priest นั้น การใส่คาถาอะไรเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิต หรือว่า heal ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในทีมเนี่ยได้ดีที่สุด วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบกัน จะเป็นยังไงบ้างนั้นเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับว่าคาถาอันไหนสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีที่สุดผมขอชี้แจงก่อนนะครับข้อแรกนะครับคาถาทุกอันเนี่ยจะทำการบวกเพียงแค่ระดับ 15 เท่านั้น ข้อที่2นะครับออฟแมวเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากผมเนี่ยจะทำการ test คาถาทีละ1ชิ้นนะครับดังนั้นนะครับในทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนคาถาเนี่ยผมก็จะทำการย้ายออฟแมวตามไปด้วยนั่นเอง และข้อสุดท้ายนะครับไม่ว่าผมจะ test คาถาอันไหนเนี่ยเราก็จะใช้เฟืองแบบเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างแน่นอนครับเอาละฮะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเราก็ไปดูกันเลยครับว่าคาถาไหนที่ฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีที่สุดครับ มาเริ่มต้นกันที่คาถาแรกครับนั่นก็คือคาถาจูเด็กหรือว่า Wand of the Origin Spirit ครับโดยคาถานี้นะครับจะค่อนข้างโดดเด่นมากๆในเรื่องของการสร้างความเสียหายเพราะว่าเพิ่มตัวเลข damage ให้กับ skill โจมตีต่างๆเนี่ยได้ดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคาถานี้เนี่ยก็มีข้อสังเกตเหมือนกันครับเนื่องจากว่าคาถา Wand of the Origin Spirit นี้นะครับไม่ได้มีความสามารถในการที่จะเพิ่ม INT หรือว่า MATK เพิ่มเติมนอกเหนือจาก base MATK ที่จะได้รับเหมือนกันในทุกคาถาอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะมีเพิ่มในส่วนของ Holy Skill Damage ซึ่ง skill Heal เนี่ยก็ถือเป็น skill Holy ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าจะทำให้สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เราจะเห็นได้ว่าคาถา Wand of the Origin Spirit นั้นนะครับสามารถที่จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยให้ได้เพียงแค่ประมาณ 14,000 ถึง 16,000 เท่านั้น เรียกได้ว่าไม่ขึ้น 17,000 เลยด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นนะครับคาถานี้เนี่ยจึงถือเป็นคาถาที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้แย่ที่สุดในบรรดาคาถาทั้งหมดของสายอาชีพ High Priest ครับ มาต่อกันที่คาถาที่2นะครับนั่นก็คือคาถาประจำสายแมกนัสหรือว่า Holy Stick นั่นเองครับด้วยความโดดเด่นของคาถานี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับคาถาก่อนหน้าเลยครับนั่นก็คือจะเน้นเพิ่มความสามารถนะครับให้กับ skill โจมตีอย่าง skill แมกนัสนะครับนอกจากนี้นะครับ base MATK เนี่ยยังเท่ากันกับคาถาจูเด็กอีกด้วยแหละครับแต่ที่โดดเด่นกว่านะครับก็คือคาถานี้เนี่ยจะมีโบนัส MATK เพิ่มเติมนะครับก็จะสูงกว่าคาถาจูเด็กอยู่พอสมควรเหมือนกันเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามี MA ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นจะทำให้สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแค่ไหนครับ เราจะเห็นได้ว่าคาถาแมกนัสที่มีความสามารถในการที่จะเพิ่ม MATK ให้กับตัวละครเนี่ยได้มากกว่า ก็จะทำให้การฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยดีกว่าด้วยเช่นเดียวกันครับ โดยการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 14,000 ปลายๆนะครับ ไปจนถึง 17,000 ต้นๆครับ ซึ่งหากเทียบกับคาถาจูเด็กแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้มากกว่า ถึงจะไม่ห่างกันมากก็ตามทีครับ มาต่อกันที่คาถาที่ 3 อย่าง Cross Staff นะครับ เป็นคาถาที่ถูกลืมเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าปากต่อปากเนี่ยบอกกันมาว่าคาถานี้เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เคยมีใครมา test ให้เราเนี่ยได้เห็นกันจริงๆจังๆนะครับว่าจริงๆแล้วคาถานี้เนี่ยดีหรือไม่นะครับ ซึ่งจากที่ดูเนี่ยก็เหมือนจะดีนะครับ เพราะว่านอกจากจะเพิ่ม base MATK ให้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ก็ยังมีการเพิ่ม INT แล้วก็ยังทำการเพิ่มในส่วนของ Healing เนี่ยให้กับตัวละครหลักทำให้สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีขึ้นนั่นเอง แต่จะดีขนาดไหนจะสู้คาถา2อันก่อนหน้าได้หรือไม่ เรามาดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคาถา Cross Staff อันนี้ บอกเลยครับว่าสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ค่อนข้างดีครับ อยู่ที่ประมาณ 19,000 จนถึง 22,000 กันเลยทีเดียว ซึ่งหากเทียบกับคาถา2อันก่อนหน้า ซึ่งเป็นคาถาที่เน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ย แน่นอนแหละครับว่าคาถานี้เนี่ยก็จะต้องดีกว่าอย่างแน่นอน แต่ก็เหมือนกับที่หลายๆคนพูดครับ เพราะหากเอาคาถานี้เนี่ยไปเทียบกับคาถาอื่นที่เป็นสายฟื้นฟูพลังชีวิตเหมือนกัน ก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าคาถานี้เนี่ยก็จะเป็นคาถาที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้แย่ที่สุดครับ มาต่อกันที่คาถาที่ 4 ครับ เป็นคาถาน้องใหม่ป้ายแดงนะครับ ที่เราจะได้ใช้หลังจากที่เราเลเวล 110 เป็นต้นไปครับ โดยคาถานี้นะครับมีชื่อว่า Magic Staff นะครับ Staggering Dream เป็นคาถาที่เรียกได้ว่าเพิ่ม MATK ให้กับตัวละครเยอะมากๆนะครับ เนื่องจากว่ามี base MATK เนี่ยสูงที่สุดเลยครับ อยู่ที่ 390 อีกทั้งนะครับ หากเราบวก 15 เนี่ยก็ยังจะเพิ่ม MATK ให้เราอีกเป็นจำนวน 30% ด้วยกันครับ แต่มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับ เพราะว่าการที่เราไปถือคาถานี้ ซึ่งเป็นคาถาแบบ 2 มือเนี่ยก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะถือโล่ได้นะครับ อีกทั้งนะครับในทุกครั้งที่ Stack Staggering Dream ทำงานเนี่ย Def กับ MDef ของเราก็จะลดลงอีกด้วย ดังนั้นนะครับก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยตัวบางขึ้นไปอีกครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่สำหรับ support ที่เน้นยืนรับ damage ศัตรูเป็นระยะเวลานานๆ แต่ในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตนั้นจะดีแค่ไหนเรามาดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคาถาใหม่อันนี้นะครับก็สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ตั้งแต่ 20,000 ไปจนถึง 23,000 กว่าๆกันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีมากๆนะครับซึ่งหากเทียบกับคาถาที่เน้นสร้างความเสียหายก่อนหน้าอย่างคาถาจูเด็กและคาถาแมกนัสเนี่ยก็สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีกว่า หรือหากเทียบกับคาถา support อย่าง Cross Staff เนี่ยก็ยังสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีกว่าด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็อย่าลืมข้อเสียที่ผมบอกไปนะครับนั่นก็คือถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิต และมี MATK ที่เยอะขึ้นมาเป็นอย่างมากนะครับแต่ตัวละครของเราเนี่ยก็จะบางลงค่อนข้างที่จะมากด้วยเช่นเดียวกันครับ มาถึงคาถาที่มีคนถกเถียงกันมากที่สุดอีกหนึ่งคาถานะครับนั่นก็คือ Recovery Life นั่นเองครับหลายคนเนี่ยสงสัยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันดีหรือไม่ดีกันแน่นะครับสำหรับคาถาฮิวหมู่อันนี้นะครับโดยความสามารถหลักๆของคาถานี้นะครับนอกจากจะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีแล้วเพราะว่าบวก Healing ให้กับตัวละครเนี่ยถึง 90% ด้วยกันก็ยังมีความสามารถในการที่จะช่วย heal หรือว่าฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครที่อยู่บริเวณโดยรอบอีกด้วยแหละครับฟังจากความสามารถเนี่ยก็ดูจะเป็นอะไรที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับแต่สาเหตุที่หลายๆคนไม่เลือกใช้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าต้องตีบวกเยอะแล้วก็มองผิวเผินเนี่ยตัวเลขในการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยก็ดูไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่จะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือไม่นะครับเรามาดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เราจะเห็นได้ว่าคาถา Recovery Life อันนี้นะครับจะแบ่งการฟื้นฟูออกเป็น 2 รอบด้วยกันครับ รอบแรกเนี่ยสำหรับเราแล้วก็เป้าหมายหลักนะครับอยู่ที่ประมาณ 14,000 ถึง 16,000 ส่วนรอบที่2นะครับก็สำหรับเป้าหมายโดยรอบ ซึ่งก็รวมเป้าหมายหลักเข้าไปด้วยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าๆดังนั้นนะครับหากเอาการฟื้นฟูพลังชีวิตทั้ง 2 รอบมารวมกันแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 24,000 ถึง 25,000 กันเลยทีเดียว แน่นอนว่าเยอะกว่าคาถาทั้ง 4 ก่อนหน้านี้ แถมยังสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตหรือว่า heal เนี่ยได้พร้อมกันหลาย ๆ เป้าหมายอีกด้วย ดังนั้นนะครับผมจึงจัดให้คาถานี้เนี่ยเป็นคาถาที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีเป็นอันดับที่ 3 ครับ มาต่อกันที่คาถาที่ดูจะเป็นความหวังใหม่ของเหล่า support กันบ้างครับ นั่นก็คือ Divine Staff Enlightened นั่นเองครับ โดยคาถานี้นะครับจะโดดเด่นมากๆครับในเรื่องของการเพิ่ม MATK ให้กับตัวละครหลักเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะสูงสุดเนี่ยถึง 30%กันเลยทีเดียวครับ แต่นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถในการที่จะเพิ่ม Healing Bonus เพิ่ม Healing Receive นะครับแล้วก็ช่วย Boost Damage ให้กับเพื่อนๆที่เป็นตัวละครสายโจมตีเวทอีกด้วยแหละครับเอาละครับมาดูกันครับว่าในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยจะดีแค่ไหนครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคาถาที่เป็นความหวังใหม่ของเรา support นะครับสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ประมาณ 23,000 ไปจนถึง 26,000 หากเก็บ stack จนครบ 3 stack นะครับก็เรียกได้ว่าฟื้นฟูพลังชีวิตได้ค่อนข้างเยอะอีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะ boost damage ให้กับทีมได้อีกด้วย ดังนั้นนะครับผมจึงยกให้เป็นคาถาที่มีความสามารถในการฟื้นฟูดีที่สุดเป็นอันดับ 2 ครับ แล้วก็มาถึงคาถาสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Deer Staff เป็นคาถายอดฮิตยอดนิยมนะครับเรียกได้ว่ามีผู้ใช้งานเนี่ยเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าคาถานี้เนี่ยนอกจากจะมี base MATK ที่พอๆกันกับคาถาอื่นแล้วนะครับจุดที่โดดเด่นเลยเนี่ยก็คือจะทำการเพิ่มโบนัส healing นะครับโดยคิดจาก Heal บวก MATK แล้วก็คูณเข้าไปอีก 100 ครับทำให้สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยได้สูงมากๆซึ่งจะสูงขนาดไหนเรามาดูกันเลยครับ เราจะเห็นได้เลยครับว่าไม้คทา Deer Staff อันนี้นะครับเป็นไม้คทาที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้เยอะมากๆครับอยู่ที่ประมาณ 26,000 จนถึง 30,000 กว่ากันเลยทีเดียวเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับใครที่ต้องการไม้คทาที่มีความสามารถในการใช้งานที่หลากหลายเนี่ย Deer Staff ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากนักแต่หากใครนะครับที่เน้นฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเป้าหมายเดียวเป็นหลักเลยก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Deer Staff นั้นก็จะเป็นไม้คทาที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีที่สุดครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ 7 ไม้คทากับความสามารถในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตตรงกับที่เพื่อนๆใช้กันอยู่ในตอนนี้หรือเปล่าครับหรือว่าใครเนี่ยเลือกที่จะใช้ไม้คทาไหนด้วยเหตุผลอะไรก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับและสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ